น้องครับ นี่มอไซค์ของน้องหรือเปล่าครับ
ใช่มีอะไร
อ๋อพอดีว่า พี่จะเอารถออก รถน้องเนี่ยขวางรถพี่อยู่รบกวนย้ายออกหน่อยได้ไหมครับ
ทำไมผมต้องขยับให้ ที่นี่มันที่จอดรถสาธารณะ ไม่ใช่ที่จอดรถบ้านพี่ซะหน่อย ทำไมผมต้องทำตามที่พี่บอกด้วย
ก็มอเตอร์ไซค์ของน้องอ่ะจอดขวางรถพี่อยู่พี่จะเอารถออกยังไง
นั่นมันเป็นปัญหาของพี่ ไม่ใช่ปัญหาของผม พี่คิดว่าพี่เป็นใคร คิดจะมาสั่งผมทำอะไรก็ได้เหรอ
น้องครับ พี่ไม่ได้สั่งน้องนะ พี่แค่ให้น้องอ่ะ ช่วยขยับมอเตอร์ไซค์ออกก่อน พี่จะได้เอารถออก ถ้าน้องอยากจอดที่เดิมให้พี่ออกมาก่อนแล้วน้องค่อยมาจอดที่เดิมก็ได้นี่ น้องเอามอเตอร์ไซค์ขวางรถพี่แบบนี้พี่จะเอารถออกยังไง
ผมไม่รู้ ผมไม่ขยับ
น้องครับ ทำไมน้องเป็นคนไร้เหตุผลแบบนี้ ไม่ว่าเราจะขับรถใหญ่หรือขับรถเล็ก เราควรมีมารยาทและมีน้ำใจให้กันนะครับ
ทำไม พี่พูดแบบนี้หมายความว่าผมไม่มีมารยาทงั้นเหรอ ขับรถใหญ่แล้วอดเบ่ง อย่าคิดว่าผมขับแค่มอไซค์จะมาดูถูกผมได้อะ
นี่น้องพูดจาไม่สุภาพยังไม่พอแต่ยังคุยไม่รู้เรื่องอีกนะ พี่คุยดีๆกับน้องแล้วนะ น้องอย่าทำให้พี่หมดความอดทนล่ะ จะย้ายไม่ย้าย ถ้าไม่ย้าย อย่าหาว่าพี่ไม่เตือน
แล้วไง พี่จะทำอะไรผมเหรอ ก็ลองดูสิ ไม่ต้องมาขู่ผมหรอกนะ ผมไม่กลัวหรอก
หง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอหง
คือว่า มอเตอร์ไซค์คันนี้จอดขวางทางรถเข้าออกของเราอยู่นะครับ ผมสั่งให้น้องเขาย้ายออกน้องเขาก็ไม่ยอม แถมพูดจาไร้มารยาทอีกนะครับ
มองหน้ามีปัญหาเลยไง พวกพี่คิดว่าขับรถยนต์มันดูสูงส่งมากเลยเหรอ คิดอยากจะมารังแกคนขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างผม พวกพี่ใหญ่มาจากไหนกันวะ
หง ไปขึ้นรถ
ครับ
เดี๋ยว ถอยรถออกข้างหลังเลย
มันไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะครับเจ้านาย ทำไมเราต้องยอมให้มันทำตัวแบบนี้ใส่เราด้วยล่ะครับ
ผมไม่อยากตัดสินหรอกว่าใครเป็นคนผิด หรือว่าจะเป็นฝ่ายถูก ผมแค่อยากให้ผลมันออกมา ดีกับเราก็แค่นั้นเอง ผมอยากให้ผลการกระทำของเราในวันนี้ มันส่งผลที่ดีมากกว่าผลเสีย ก็แค่นั้น อีกอย่าง มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร อะไรที่เราถอยมาได้ เราก็ถอยมาดีกว่า ดีกว่าที่จะไปมีเรื่องกับคนแบบนั้น เมื่อเราเดินหน้าต่อไม่ได้ เราก็แค่ถอยหลัง เราเลือกที่จะใช้ปัญญา เพื่อที่จะไปแก้ปัญหา ให้เรื่องมันจบที่ตัวเรา ก็แค่นั้นเอง
แต่คนแบบนั้นเราไม่ควรยอมให้มันทำแบบนี้กับเรานะครับ
คนเราอ่ะ มักชอบทำตามใจตัวเอง แต่เราก็ต้องยอมรับได้กับผลการกระทำที่จะตามมาได้เหมือนกัน เราไม่จำเป็น ต้องไปมีเรื่องกับคนแบบนั้นหรอก จำไว้นะหง สักวันถ้าเขาเจอคนจริง เขาก็จะได้รับผลกรรมจากการกระทำของเขาเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปแลกกับคนแบบนั้นหรอก เราก็แค่ทำตัวเองให้ดี ไม่ให้มีปัญหากับคนอื่น แค่นั้นก็พอแล้วแหละ